ว่าวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะรวบรวมว่า เอ๊ะ คนนี้หน้าตาบ้องแบ๊วโดนใจมากเลยอะไรอย่างนี
อ๋อ้ดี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 
เอาเป็นว่าคนแรกเนี่ยนะ เป็นต้นตำรับของการแอ๊บแบ๊วเลย สาวคนนี้ตอนนี้หายหน้าหายตาไป
โอ้โหจริงเหรอแสดงว่าต้องนานแล้วอะดิ
ตอนนี้หายหน้าหายตาไป ก่อนหน้านี้นางดังมาก นางดังมาจากการที่นางโพสต์รูปลงไปใน เว็บไซต์หนึ่งเราก็ดังมาจากเว็บไซต์
อุ้ย ใครอะ
บึ้มบึ้มด้วยบึ้มบึ้ม
บอลลูนเหรอ
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงเด้
อ่ะก็แบบว่าแอปแบลไงแล้วก็
1 คะแนน
โพสรูปไงโอ้ยจริงเหรออ๋ออ๋ออ๋อจริงจริง
ใช่ใช่ บอลลูนพินสุดานะคะ ตอนนี้ต้องบอกว่าหายหน้าหายตาไปทีเดียว แต่ก่อนหน้านี้เธอเนี่ยเป็นเจ้าแม่จอมแอ๊บเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่า แต่ตอนนั้นเนี่ยดังมากหนุ่มๆเนี่ยแต่ละคนไปออกงานไหนก็ตาค้าง
โอ้โอ้
งานหนงงานหนังเยอะมากแต่ตอนหลังๆก็หายไปเธอบอกว่าเธอหายไปเรียนนะคะแล้วก็
จริงจริง อ๋อเหรอ
ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนอะไรยังไง แต่ว่าก็เหมือนกับว่าเขาก็จะแก๊งมดดำเนาะเขาก็จะมีแบบ phone in อะไรบ้างเหมือนกันนะคะ
อ่าอ่าใช่แกให้มดดำ อ่าโอ้โอ้แต่รู้สึกว่าช่วงหลังแบบหายหายเงียบไปเลยเลย
หายไป นี่แอ๊บแบ๊วขนาดไหนขนาดที่เวลาแบบ สัมภาษณ์อย่างเงี้ย เขายังมีแบบอะไรอ่ะ คือคิดยังไงเกี่ยวกับผู้ว่าอะไรอย่างเงี้ยจำได้ ผู้ว่าเหรอคะ ผู้ว่าไหนอะคะ
เราว่าเนี่ยมันไม่ได้เรียกว่าแอปแบลนะ
หรือแบบเดี๋ยวจะมีการเลือกตั้งสสน้องบอลลูนคิดว่าน้องบอลลูนแบบเชิญชวน ก็เชิญชวนไปเลือกตั้งสส วันไหนอะคะ มีเคยมีอย่างนี้ด้วยนะคะ แล้วก็แบบมดดำชอบเอามาแกล้งชอบโฟนอินเช้าๆให้แบบ
ใช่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 
ยังไม่ตื่นแล้วสติยังไม่มากว่าเดิมอีก แต่อันนี้ทั้งหน้าแบลแล้วก็นิสัยก็แบลด้วย
<laughs>
ก็แบลหลายๆอย่าง
คือเขาอะเป็นคนแบบว่าคือที่แบบว่าดังเพราะว่าหนึ่งคือผู้หญิงหน้าแบบ หน้าแบ๊วแบ๊วคือหน้าแบบ
คือโซนเนี้ยเมื่อก่อนยังไม่ค่อยมี
อ่าคือแบบว่าปกติลองนึกดูว่าถ้าเป็นแบบขายเซ็กซี่เราก็จะต้องจินตนาการว่าต้องแบบเปยปันวาดอุ้มลักขณาต้องตาโตจมูกโด่งต้องแบบหน้าคมเข้มอะไรอย่างเงี้ยแต่คนนี้นี่คือแบบ
อ่ะ อ่ะ หน้าคม อะไรอย่างงี้
หน้าแบบ หน้าดูอ่อนต่อโลกมากเลย
ใช่ แล้วเอาจริงๆนะตอนนี้เราไม่รู้อายุเท่าไหร่นะแต่ว่าเขาก็ยังดูเด็กอยู่เนาะยังดูเด็กตลอดกาลเล็ยนะคะสำหรับน้องบอลลูนนะคะ
โอ้ ดูเด็กดูเด ก
ก็อยากเห็นผลงานนะ อยากเห็นเธอกลับมาอยากจะรู้ว่าเธอหายไปร่ำไปเรียนเนี่ยตกลง
พี่มดดำมาชอบแซวว่าแบบว่าพยายามจะไปทำตัวให้ฉลาดขึ้น
ก็ไปหาความรู้นิดนึงว่าสสกับผู้ว่าคืออะไร
ได้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่ากลับมาจะสามารถให้สัมภาษณ์ได้รู้เรื่องกับเดิม
มาต่อกันอีกคนนะ แต่ว่าคนนี้เนี่ยเลข3แล้วนะ แต่หน้าแบวมาก
จริงเหรอ
เป็นนางเอกช่องน้อยสี
หูเยอะเหรอเดี๋ยวนี้ โอ้ย
ตอนนี้เป็นหวานใจไฮโซ ตอนนี้เธอผอมลงมาก
โอ้ยใครอ่ะ
และก็เธอก็เป็นหนึ่งในแก๊งนางฟ้า แก๊งแบบแป้งออนจิลา แอนอลิชา พอลล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว